สวัสดีครับทุกคน เรากลับมาเจอกันอีกแล้วกับการแกะกล่อง Unbox Art Toy นะครับผม ตัวนี้จะเป็น Cry Baby นะ ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ของ Crying Again มาร้องไห้กันอีกครั้งนะ Let's cry together คนเรามันก็มีบางช่วงที่อ่อนแอได้นะ ร้องไห้ได้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกัน ตัวนี้นะครับ Cry Baby นะ Crying Again จะมีทั้งหมด 12 ตัวนะครับผม แล้วก็จะมี Secret 2 ตัวนะครับผม Secret เนี่ยจะเป็นตัว She Alice Halloween Version นะครับ ก็เป็น Alice นะ แต่เป็นเวอร์ชัน Halloween นะ แล้วก็ Secret ตัวที่ 2 จะเป็นRobber The Robber Red Version นะครับ ก็จะเป็นโจรนี่ แต่ว่าเป็นสีแดงนะ Red Version แล้วมันก็จะมี Super Secret Super Secret ก็จะเป็นตัว Queen นะ เป็น The Queen of Broken Heart ก็จะมีทั้งหมดตามนี้เลย เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าในซีรีส์นี้นะครับผมที่เราจะแกะกล่องอันนี้จะได้ Secret หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันครับผม เรามาเริ่มแกะกล่องแรกกันเลยนะครับผม ทดิน Baby Brown ในกล่องก็จะมีฐานมาให้ด้วยนะ แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย เดี๋ยวแกะก่อน อันนี้น่าจะเป็นหมวกนะ นี่เป็นแม่เหล็กด้วยนะ จ้า น้อง Baby Brown มีเลขอะไรด้วย เลข56คืออะไร <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน จ้า ตัวที่สองจ้า คะแนน อุ้ย น้องสายลุง น้องสายลุงน่ารัก ฐานสีแดง Love is love รักยังไงก็คือรักนะ เป็นน้องเรนโบว์สีลุง ต่อไป ตัวที่สาม Secret จะมาไหมนะ Secret มีตั้ง3ตัวนะ น่าจะได้สักตัวละนะมา เป็นตัวอะไรนะ คะแนน เฮ้ย Secret ใช่ไหม ใช่ใช่ อันนี้ Secret เป็นตัว นี่เลย The Robber Red Version นี่จ้า Secret ออกอีกแล้วจ้า Secret แตกจ้า Secret มาอีกแล้ว เย้ ดีใจมากเลย นี่มีโซ่ด้วยจ้า แล้วน้องเป็นตัวสีแดงนะ เป็น Secret จ้า นี่จ้า The Robber Red Version จ้า Secret แตกอีกแล้ว ถ้าเป็นตัวเวอร์ชันปกติจะเป็นสีเทาๆดำๆนี้นะ ฐานเป็นสีดำนะตัวนี้ ตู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  ตัวที่สี่ คะแนน อ้าว มาคู่เลย อันนี้ก็เป็น The Robber นะ ตัวนี้แต่เป็นตัวสีธรรมดานะ เป็นตัวสีเทาๆ เหมือนกันเลยกับน้องตัวนี้ อันนี้เป็น Secret สีแดงจ้า Red Version อันนี้เป็น ตัวธรรมดานะ สีดำ ฐานน้องก็เป็นสีดำนะ แต่ตัวโซ่เขาจะอยู่คนละฝั่งกันนะ อันนี้ Red Version จะอยู่เท้าขวา ส่วนตัวธรรมดานี้โซ่อยู่ขาข้างซ้ายจ้า จ้า The Robber จ้า ตัวที่ห้านะ กระเดนอ๋อ น้องผึ้งเหรอ เดี๋ยวเขาผึ้งหัก โอ้ น้องผึ้งน่ารักเชียว ฐานน้องผึ้งเป็นสีน้ำตาลนะ อันนี้คือ I bring you a flower ฉันจะเอาดอกไม้มาให้คุณนะจ๊ะ มีปีก มีเหล็กในด้วยนะ วันนี้ตรงตัวผึ้งมันเป็นแบบกำมะหยี่นะ เป็นขนขน ตัวที่หกจ้า แดน น้องอลิสมาแล้วจ้า น้องอลิสจะเป็นฐานสีดำนะ แล้วก็จะมี สร้อยมาด้วยนะ เป็นกุญแจอ่ะ ชีสอลิส ต่อไปตัวที่เจ็ดนะจ๊ะ ทะเลอุ้ยน้องเป็ดเหลือง ฐานเป็นสีฟ้านะครับฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน เท้าเป็นเป็ดด้วยนะแล้วก็ตรงตัวตรงเสื้อสีเหลืองๆเป็นกำมะหยี่นะครับเป็นขนขนจ้าน้องเป็ด หัวเป็นเป็ด น่ารักอะตัวนี้ <laughs> ดักยู ดักยู ตัวที่8กันเลยจ้า คะแนน น้องอะไรเนี่ย ตัวนี้คือเบบี้บอลนะจ๊ะ ผมบอลผมบอลจ้าฐานน้องก็เป็นสีบอลนะก็คือสีเหลืองอ่อนๆเนาะ สาวน้อยผมบลอน น่ารักมากเลย เบบี้บลอน ตัวต่อไปคือตัวที่9นะจ๊ะ อันนี้ก็คือกระเด็นอุ้ย น้องอะไรเนี่ย อันนี้ชื่อ Star Boy คือเด็กชายจากดวงดาวหรือเปล่า อันนี้ฐานจะเป็นกับเพชรนะแล้วก็ใส่สีอมฟ้า Star Boy จ้า ตัวจะเป็นใสๆนะข้างในมีกลมๆอยู่ น้องก็ใส่หมวก ตัวที่10มาเลย คะแนน น้องกระต่ายเหรอ ฐานน้องก็จะเป็นสีชมพูนะจ๊ะตัวนี้ก็คือ I will give you all my love น่ารักมากเลยจ้า เป็นน้องสีชมพูนะใส่ชุดกระต่าย ตัวน้องตัวนี้ก็ชุดน้องตัวนี้ก็เป็นกำมะหยี่นะ ขน เดี๋ยว2กล่องแล้วจ้าขอ secret อีกสักตัวได้ไหมจ้า ทะเลนอุ้ยอะไรเนี่ยสีน้ำตาลเป็นน้องหมีเหรอ ฐานน้องก็สีน้ำตาลเข้มนะตัวนี้รองเท้าแดงเลย <laughs> น้องคือ Love Makes Us Cry น่าจะเป็นชุดหมีนะหมีสีน้ำตาลนะ ใช่ไหม แล้วก็เหมือนเดิมนะชุดน้องก็เป็นกำมะหยี่เหมือนกัน แล้วเราก็เดินทางมาถึงกล่องสุดท้ายแล้ว มาแล้วจ้า อ้อน้องกบอบอบ น้องกบฐานน้องสีชมพูนะ What a frog <laughs> เสื้อเขาก็เป็นกำมะหยี่เหมือนเดิมจ้า ครบแล้ว แกะครบแล้วจ้าทั้ง 12 ตัว ซึ่งเราได้ Secret มา 1 ตัวนะ เป็นตัว The Robber นะ Red Version ตัวนี้นี่เองครับผม ก็ดีใจมากวันนี้ได้ Secret อีกแล้ว Secret แตกอีกแล้ว ถึงจะไม่ได้ Super Secret ก็ตาม ซึ่งตัวที่เราพลาดไปนะครับ ตัวที่เราไม่ได้มานะ เพราะเราได้ Secret มา 1 ตัว ตัวที่เราไม่มีก็คือ เป็นตัวนี้นี่เอง Heartless Girl เราไม่ได้ตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหาน้องมา น้องจะได้มาอยู่กับเพื่อนครบๆนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็จบลงไปเรียบร้อยกับการแกะกล่อง Unbox Art Toy นะครับผม Cry Baby ในซีรีส์ของ Crying Again ครับผม 12 ตัวครบแล้ว แล้วก็ได้ Secret มา 1 ตัว ดีใจมาก ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผม แล้วก็กดติดตามกันไว้ได้นะครับผม แล้วพบกันใหม่ในซีรีส์หน้า เราก็ยังหวังจะได้ Secret กันอีกนะครับผม ไว้เจอกันครับผม บ๊ายบาย